สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมวรินท์นันท์ รายรับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องการปะทุของภูเขาไฟ ไปเริ่มต้นนะครับที่ฮาวาย ภูเขาไฟคีลาเวียบนเกาะรัฐฮาวายปะทุอีกครั้งหนึ่งเมื่อช่วงเช้ามืดของวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางการยกระดับเตือนภัยเป็นสีแดง เฝ้าระวังอันตรายที่อาจเกิดขึ้นจากควันไฟของภูเขาไฟ สำนักงานข่าวต่างประเทศรายงานว่า ภูเขาไฟคีลาเวีย หนึ่งในภูเขาไฟที่มีความเคลื่อนไหวมากที่สุดในโลก บนเกาะบิ๊กของรัฐฮาวาย ปะทุอีกครั้งหนึ่งในช่วงเช้าวันจันทร์ โดยพ่นลาวาออกมาภายนอกปล่องไฟ ในพื้นที่ปิดและห่างไกลของอุทยานแห่งชาติภูเขาไฟ ช่วงนี้นะครับข่าวเรื่องการปะทุของภูเขาไฟมีมากจริงๆ เดี๋ยวเราไปรู้จักกับการปะทุของภูเขาไฟดีกว่าครับ การปะทุของภูเขาไฟ การปะทุของภูเขาไฟเป็นปรากฏการณ์ทางธรณีวิทยาที่มีความรุนแรงต่างกันไปตามลักษณะ ลักษณะการปะทุและประเภทของการปะทุ ส่วนใหญ่อยู่ตามแนววงแหวนแห่งไฟบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก กระบวนการเกิดภูเขาไฟ ภายใต้เปลือกโลกมีการไหลเวียนของหินหนืดอยู่ตลอดเวลา เมื่อเปลือกโลกมีจุดอ่อน เช่น รอยต่อระหว่างเปลือกโลก การเคลื่อนที่ของเปลือกโลกบริเวณดังกล่าว เช่น การมุดเข้าหากันหรือแยกออกจากกัน ทำให้หินหนืดที่อยู่ภายใต้มีแรงดันสูงจึงเคลื่อนตัวสู่ผิวโลกผ่านรอยแตกของชั้นหินต่างๆ ประเภทของภูเขาไฟ ภูเขาไฟมีพลัง เป็นภูเขาไฟที่ยังคุกรุ่นอยู่ตลอดเวลา อาจจะปะทุหรือระเบิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ เช่นภูเขาไฟเอตนา ภูเขาไฟสงบ เป็นภูเขาไฟที่ปะทุแล้วสงบอยู่ แต่ถ้ามีพลังงานเพิ่มพูนมาก ก็อาจจะปะทุขึ้นอีกครั้ง เช่น ภูเขาไฟเวซูเวียส ภูเขาไฟดับสนิท เป็นภูเขาไฟที่ไม่มีการปะทุอีกต่อไป เช่น เขาพนมรุ้ง ประเภทของการปะทุของภูเขาไฟ พลิเนียน การเกิดลำก๊าซและเถ้าภูเขาไฟตั้งสูงขึ้นไปในบรรยากาศชั้นสตราโตสเฟียร์ ซึ่งเป็นบรรยากาศชั้นที่สองของโลก การขับหินพิมมิดออกจากปากปล่องในปริมาณมาก และการปะทุเป่าก๊าซออกมาอย่างต่อเนื่องและรุนแรง วันเคเนียน เป็นการระเบิดขนาดเล็กถึงปานกลาง กินเวลาไม่กี่นาที จากการปะทุสามารถปล่อยเถ้าถ่านได้ถึง ยี่สิบ กิโลเมตร มีหมอกควันลอยหนาทึบเหนือปล่อง สตรอมโบลี เป็นประเภทของการปะทุที่ตั้งชื่อตามภูเขาไฟสตรอมโบลี การเกิดการปะทุแบบสตรอมโบลีเกิดจากการระเบิดของก๊าซภายในหินหนืด ฟองก๊าซเหล่านี้อยู่ในแมกมาสะสมและรวมตัวกันเป็นฟองขนาดใหญ่ เมื่อมีขนาดใหญ่พอที่จะทะลุผ่านชั้นลาวาและขึ้นสู่เหนือพื้นผิว ฮาวาย เป็นรูปแบบการปะทุของภูเขาไฟประเภทหนึ่งที่ตั้งชื่อตามภูเขาไฟในฮาวาย การปะทุของภูเขาไฟแบบฮาวายเป็นประเภทการปะทุภูเขาไฟที่สงบที่สุด มีลักษณะเฉพาะที่เกิดการปะทุจากการเอ่อล้นของลาวาประเภทหินบะซอลต์ที่เหลวมากและมีปริมาณก๊าซต่ำ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่วงวรัญญาพาเล่า กับดิฉันนางสาววรัญญาเลี่ยมคำ
และดิฉันนางสาววรัญญา ศรีจันทร์ค่ะ
ในวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องการปะทุของภูเขาไฟ ไปกันเลยค่ะ
การกระจายของภูเขาไฟมีพลังของโลก แผนที่การกระจายของภูเขาไฟบริเวณวงแหวนแห่งไฟ จากแผนที่การกระจายของภูเขาไฟอยู่บริเวณวงแหวนแห่งไฟในมหาสมุทรแปซิฟิก ซึ่งเป็นบริเวณที่มีรอยต่อของแผ่นเปลือกโลกแปซิฟิก แผ่นเปลือกโลกอเมริกาเหนือ แผ่นเปลือกโลกฟิลิปปินส์ และแผ่นเปลือกโลกออสเตรเลีย โดยแผ่นเปลือกโลกแปซิฟิกด้านตะวันออกจะมุดเข้าไปใต้แผ่นเปลือกโลกอเมริกาเหนือ ขณะที่แผ่นเปลือกโลกฟิลิปปินส์และแผ่นเปลือกโลกออสเตรเลียจะเข้าไปในใต้แผ่นเปลือกโลกแปซิฟิก การเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกทำให้รอยต่อเกิดจุดอ่อนที่ส่งผลให้หินหนืดไหลออกเหนือผิวดินได้
ภัยที่เกิดจากภูเขาไฟปะทุ แก๊สภูเขาไฟ เป็นแก๊สที่ละลายเป็นของเหลวอยู่ในหินหนืด มีความเป็นกรดจัด ประกอบด้วยไอน้ำ คาร์บอนไดออกไซด์ ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ และไฮโดรเจนเฮไลด์ เมื่อสัมผัสหรือสูดดมเข้าสู่ร่างกาย จะทำให้เกิดการระคายเคืองที่ผิวหนัง วัตถุภูเขาไฟปะทุ เป็นตะกอนขนาดต่างๆ ที่ถูกพ่นออกมาจากภูเขาไฟ และถูกพัดพาไปในอากาศ เมื่อเวลานานมากขึ้นจะผุพังอยู่ร่วมกันรอบภูเขาไฟ แผ่นดินถล่มจากภูเขาไฟปะทุ แรงสั่นสะเทือนและแรงดันของหินหนืดทำให้หิน ดิน ด้านข้างของภูเขาไฟเกิดการพังทลายเป็นแผ่นดินถล่มเคลื่อนที่สู่ พื้นที่ด้านล่างอย่างรวดเร็ว ลาฮา เป็นฝุ่นและเถ้าธุลีภูเขาไฟที่ไหลออกมาจากปล่องภูเขาไฟแล้วไหลลงไปกองทับถมกันด้านข้าง ของภูเขาไฟ รวมตัวกับน้ำจากฝนหรือหิมะละลายทำให้มีลักษณะเป็นโคลนไหลลงสู่พื้นที่ด้านล่างของภูเขาไฟ ทับถมบ้านเรือน หินตะกอนภูเขาไฟเป็นฝุ่นเถ้าธุลีและเศษหินภูเขาไฟที่มีอุณหภูมิสูงมากปะทุออกจากปล่องภูเขาไฟแล้วไหลลงไปตามความลาด ของขอบด้านข้างลงสู่ด้านล่างอย่างรวดเร็ว จะเผาไหม้สิ่งต่างๆ เหตุการณ์ภูเขาไฟปะทุที่รุนแรง เหตุการณ์ภูเขาไฟเซเมรูปะทุในประเทศอินโดนีเซีย พ.ศ. สองห้าหกสี่ สาเหตุ อินโดนีเซียตั้งอยู่บริเวณรอยต่อของแผ่นเปลือกโลกหรือเขตวงแหวนแห่งไฟ และมีภูเขาไฟที่ยังมีพลังกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ลูก จึงมีภูเขาไฟปะทุบ่อยครั้ง เมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม พ.ศ. สองห้าหกสี่ ภูเขาไฟ เซเมรู ซึ่งเป็นภูเขาไฟที่สูงที่สุดบนเกาะชวา ได้ปะทุและพ่นควัน และเถ้าถ่านขึ้นสู่ท้องฟ้า สูงกว่า สิบห้า กิโลเมตร ผลกระทบ คือการปะทุอย่างรุนแรงทำให้โดมลาวาบริเวณยอดเขาพังทลาย ส่งผลให้ลาวาและคลื่นโคลนร้อนไหลลงสู่หมู่บ้านต่างๆ หลายหมู่บ้าน ทำให้ชาวบ้านเสียชีวิตกว่า หกสิบ คน บาดเจ็บกว่า หนึ่งร้อย คน สูญหายกว่า ยี่สิบ คน และมีผู้อพยพมากกว่า หนึ่งหมื่นหกร้อยห้าสิบ คน นอกจากนี้ยังทำให้อาคารบ้านเรือนถูกทำลายและเสียหายมากกว่า ห้าพัน สองร้อย หลัง
การจัดการภัยภูเขาไฟ มาตรการ
ต้องมีการเตือนภัยล่วงหน้าว่าภูเขาไฟจะเกิดการปะทุขึ้นเมื่อไร และจะต้อง มีการรออพยพหรือไม่ เพื่อช่วยลดการสูญเสียทรัพย์สิน และลดจำนวนผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตจากการปะทุของภูเขาไฟให้ได้มากที่สุด ต้องมีการประชาสัมพันธ์ความรู้เกี่ยวกับภัยแผ่นดินไหว และภูเขาไฟปะทุทางสื่อสาธารณะให้ประชาชนรับรู้อย่างทั่วถึง เตรียมแผนรับมือและแผนสำรองแม้ยามเกิดเหตุฉุกเฉิน ซักซ้อมการรออพยพช่วยเหลือกรณีเกิดภัยพิบัติ
วิธีป้องกัน หนึ่ง ให้ความรู้แก่ประชาชนทั้งก่อน ระหว่าง และหลังประสบภัย สอง จัดเตรียมศูนย์อพยพชั่วคราวในพื้นที่เสี่ยงภัย เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยในชุมชน สาม เตรียมสิ่งของที่จำเป็น เตรียมสิ่งของที่จำเป็นให้พร้อมเช่นน้ำดื่ม อาหารกระป๋อง ยารักษาโรค วิทยุสื่อสาร หน้ากากกันฝุ่น หรือหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันเถ้าจากภูเขาไฟ
หากเรา หากเราจำเป็นต้องเดินทางไปในพื้นที่ที่เคยเกิดภูเขาไฟระเบิดมาก่อน เราก็ควรเช็คข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสถานการณ์ภูเขาไฟระเบิดก่อนการเดินทางเสมอ ยิ่งถ้าเราอยู่ในพื้นที่เสี่ยง เรายิ่งต้องฟังประกาศ ติดตามข่าวของทางราชการอย่างใกล้ชิดและต่อเนื่อง ติดตามคำเตือนภัยจากกรมอุตุนิยมวิทยา ศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติ และกรมทรัพยากรธรณี ต้องศึกษาการเอาตัวรอดเบื้องต้น หากเกิดภูเขาไฟระเบิด ศึกษาระบบการเตือนภัย และเส้นทางอพยพของท้องถิ่นอยู่เสมอ และต้องไม่ลืมเตรียมอุปกรณ์ยังชีพต่างๆ ให้พร้อมใช้
แล้วภูเขาไฟระเบิดเนี่ย มันไม่มีสัญญาณเตือนให้เรารู้ตัวก่อนเลยเหรอ
มีนะ สัญญาณเตือนภัยของภูเขาไฟระเบิดมีหลายแบบเลย ทั้งการยกตัวของพื้นดิน การเกิดแผ่นดินไหวเล็กๆ สัตว์ป่ามีพฤติกรรมตกใจกลัว สังเกตท้องฟ้าแล้วก็ปริมาณน้ำธรรมชาติรอบตัวที่เกิดการเปลี่ยนแปลง อย่างมีเสียงคล้ายฟ้าร้องติดต่อกันเป็นเวลานานน่ะ มันรุนแรงมากเลยใช่ไหมะ ดี แอล ที วี ภูเขาไฟระเบิดสร้างความเสียหายมหาศาลเลยล่ะ ทั้งทำให้เกิดแผ่นดินไหว และยังพวกชิ้นส่วนภูเขาไฟ หรือเถ้าธุลีภูเขาไฟที่ร้อนๆ ไหลลงมาทับถมบ้านเรือน สร้างความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สิน และพวกกลุ่มควัน กลุ่มแก๊สที่ถูกพ่นออกมา เมื่อฝนตกก็จะทำให้เกิดฝนกรด ส่งผลเสียต่อดินและป่าไม้ ทำให้ดินไม่เอื้อต่อการทำการเกษตร น้ำฝนถูกปนเปื้อนด้วยสารพิษ หากโดนผิวหนังก็จะเกิดการระคายเคือง มีผลต่อดวงตาและระบบทางเดินหายใจด้วยนะ